ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู้ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็อยู่ร้านทำเมซี่ไสยะคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาด ข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง Pon Pha Ruai นะคะพี่น้องเนาะค่ะก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาบุญเนาะค่ะกับคุณแม่ใจดีเศรษฐีใจบุญเนาะค่ะ คุณแม่มารินีนะคะพี่น้องเนาะคุณแม่มารินีเด้อค่ะ ที่ได้ส่งอ่าขอบคุณคุณแม่เด้อค่ะ ที่ได้ส่งสุดขาวมาให้ Pon Pha Ruai สวดมนต์นำเนาะค่ะเนาะก็ขอให้ บุญนี่กลับไปหนุนนำคุณแม่เนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นทางด้านกาแฟเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กาแฟผาสะแรมเนาะค่ะเพิ่นได้ส่งมาให้เนาะกันแดดกันฝนเนาะค่ะ ขอให้บุญย้อนกลับไปหนุนนำครอบครัวคุณแม่มารินีเนาะค่ะร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณเด้อแม่เด้อที่บ่ถิ่มบ่ปาแม่ซี่ไสยะเฮาเนาะ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องสุขุสุคนเนาะค่ะที่ได้ร่วมบุญต่างๆมาเนาะ ค่ะโดยเฉพาะวันที่หนึ่งนะคะพี่น้องเด้อพบพ้อกันที่พิจิตรเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันที่หนึ่งเนาะค่ะให้ อาหารจระเข้หรือว่าบำเพ็ญอาหารพี่เคเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเอาบุญใหญ่เอาบุญพลิกชีวิตในน้ำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะทำบุญ อ่าเข้าพรรษาไปน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะจอมคนต้องอดทนยอดคนต้องขยันนะคะพี่น้องเนาะขยันทำมาหากินกับบ่อดบ่อยากนะคะพี่น้องเนาะลางเทื่อกะ ล่อโชคลาภวาสนาบางเทื่อมันก็มาซ่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าบุญบุญนี่บ่มีไผปั่นแกกเนาะค่ะบ่บ่รู้ว่าศาสตร์ตะกี้เฮาเฮ็ดไว้หน่อยไว้หลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเฮ็ดไว้หลายเฮาก็ถือรางวัลใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นเฮาก็ สะสมบุญเนาะค่ะ สะสมเสบียงบุญไว้ตั้งแต่ป่านนี้พี่ละค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ต้นไม้ก็กำลังงามพี่น้องค่ะหญ้าก็กำลังขึ้นดีเนาะค่ะ โอ้ผู้อารักขาเมซี่สายยาเฮาเด้อน่ะแต่ว่าเพิ่นบอกได้ใส่ฟังเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่เมซี่บอกว่าอย่าขึ้นไปอ่าเทิงบนสวดมนต์เด้อเพิ่นก็บ่ขึ้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็สิอยู่จังซี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะเบิดยามเช้ายามแลงเพิ่นก็สิมาขอพรน้ำปูคือใดบุพี่น้องค่ะก็สิมาโซลอเซแลนี่แหละค่ะไก่แก่ไก่ป่านี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะไก่แก่เนาะ ค่ะเพิ่นก็สิบ่ขึ้นไปเด้ก็เป็นตะเงิดคือกันเด้เมซี่บอกว่าอย่าขึ้นก็บ่ขึ้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับอ่าบ่ว่าสิเป็นเทียนจำนำพรรษาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องได้ทำบุญร่วมมากก็ขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณเนาะค่ะอ่า ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขให้หุ่งให้เฮืองให้เหลืองให้เหลื่อมค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะบัดนี้สงสัยคุณแม่เฮากำลังทำความสะอาดเนาะค่ะ เตรียมหามีคนมาสวดมนต์ไหว้พระก็สิได้มากางเต็นท์เขาเยาะไว้ล้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้อันนี้ก็สิเป็นทาง มวยบอนเก็บของพี่น้องค่ะโรงครัวมันหน่อยเนาะก็แล้วมาใบพี่น้องขันโตกเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นศาสตร์ เนาะค่ะอาสนะพระเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คุณแม่เฮาก็เฮ็ดบ่ได้หยุดบ่ได้เศร้าเนาะค่ะสาธุค่ะแม่ค่ะสาธุ
สาธุลูก
อ่าโอ้ยลุย
เที่ยวกระท่อมหน่อยอัน
อ่ะ
มาเดินจงกรมสวดมนต์ยามมื้อแลง
โอ้พอได้ย่างจงกรมสวดมนต์เนาะ
ย่างจงกรมเฮ็ดกรรมฐาน
แต่ว่ากา F เอฟ
ให้เพิ่น
ซี แฟนช่องก็ได้รวมทรายมาลดหนึ่งอยู่แม่คิวหนึ่งอยู่
จ้าสาธุ
แต่ว่ามันสิให้ได้พ่อสั่งเขาเนาะเพราะว่ามันต้อง
จ้า เขาบ่มาเลยสักคิว
เอ่อคิวเดียวเขาให้ได้มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะกาสะสม
นิมนต์นิมนต์ให้แม่ได้ด้วยลูก
ค่ะโอ้ได้การได้การได้ลูกสินิมนต์ให้ ค่ะคุณแม่ว่าเพราะว่าทรายนี่เฮาสิเอามา ห้อยห้อยให้แม่ซี่เฮานี่ย่างกรรมฐานค่ะพี่น้องค่ะย่างกรรมฐานย่างทวนย่านเนาะค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้ให้มันชุ่มมันเย็นเนาะแม่ให้มันเป็นธรรมชาติว่าเท่าไป
จ้า
บ่เทพื้นนะคะพี่น้องเด้อการครูบาอาจารย์ผ้าเฮ็ดนี่คือสิบ่เทพื้น
เดินจงกรมเทพื้นบ่ได้จ้ะ
ค่ะเดินจงกรม
จงกรมเดินสมาธินั่งสมาธิ
ค่ะ เราจะต้องเอาแบบอ่า เฮ็ดให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
พื้นนี่สิก็เป็นพื้นดินธรรมชาติ
ค่ะต้องเอาทรายมาลงเนาะค่ะตอนนี้ก็ได้คุณแม่ใจดีท่านหนึ่งเนาะค่ะได้ซอยมาคิวหนึ่งแล้ว
จ้า
เนาะค่ะก็สิ เหลืออีกหลายคิวเติบอยู่ค่ะเพราะว่าทรายมันต้องสั่งหลายเติบเนาะค่ะเพิ่นค่อยสิมาเทให้เนาะค่ะพี่น้องค่อยสิเข้ามาส่งให้สำหรับทราย อ่าย่างทวนย่างย่างกรรมฐานนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับอ่า เอฟ ซี แฟนช่องที่บ่ถิ่มบ่ปานเนาะกับคุณแม่
นี่แล้ว แม่ว่าสิย่างหมองนี้สักก้อนซ้ำอันใส่มา
มือ โอ้ซ้ำทราย
หมองหญ้าย่างหมองหญ้าสักก้อนเดินหมองหญ้าสักก้อน
โอ้ย่างงาซะก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ อ่าก็ขอขอบคุณคุณแม่มารินีเนาะเมื่อวานนี้เพิ่นได้ส่ง อ่าสแลมแม่สแลมหนังสือสวดมนต์
จ้าสาธุ
ปลา ปลากิโกเนาะค่ะปลานักเลงนะคะพี่น้องเด้ออ่าถ้าเป็นปลาช่อนทะเลเนาะค่ะปลาหัวตัดนะ
ปลาหัวขาด
ปลาหัวขาดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ปลานักเลง
ปลานักเลงค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็น้ำพริกเนาะค่ะแม่เนาะ
จ้า
น้ำพริกแล้วก็ฮอดข้าวคั่วพี่น้องค่ะเพิ่นส่งมาให้โอ้จะมันดีหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขออนุโมทนาเนาะเกิดชาติหน้าสันใดก็จะได้อดได้อยากเด้อแม่เด้อให้มี
จ้า
เหลือกินเหลือใส่เหลือเก็บเหลือท่านให้เหลือไว้สร้างบารมีคือศาสตร์นี่เนาะแม่เนาะ
ผู้ทานแนวนี่บ่อึดกินอึดอยากหรอกเกิดชาติหน้าชาติหน้าบ่อึดกินอึดอยากแต่ชาตินี้ละไป
อืม ค่ะ ค่ะ
ไปบั้นปลายชีวิตนี่บ่กินอึดอยาก
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่น บอกง่ายๆว่าเพิ่นทานมีแต่ทานของกิน
ค่ะแม่นค่ะ จากน้ำพริกน้ำพริกกันนี่สิได้สันโดนเนาะแม่เนาะน้ำพริกนี่
จ้า น้ำพริกนี่ได้สันโดน
โอ้แต่ส่งมาสุดก่อนหันก็อันน่ะได้แซ่บแซ่บได้น้ำพริกเอ่อ
จ้า
น้ำพริกนรกแบบมันอ่าใส่กับปลาแห้งอันนั้นเนาะแม่เนาะละลายน้ำก็ จักหน้อยก็พ่อจำก็ข้าวเหนียวเป๊ะเป๊ะอยู่พี่น้อง
จ้าก็พอ พอพอหลอกเขาลงท้อง
เพราะเรา ค่ะโอ้เป็นแต่อันซ่อนน้ำเพิ่นเนาะค่ะ
จ้าสาธุ
ค่ะคุณ ก็ฝากบอกบุญนะแม่เด้อค่ะก็คือ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะเนื่องอ่าวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาวันคล้ายวันเกิด พร พารวย เฮาก็สิไปทำบุญอยู่บ้านเด็กกำพร้าเนาะแม่เนาะ
จ้า
ทางเด็กบ้านเด็กกำพร้านั่นก็สิขาดแคลนในด้านแป้งทาโตเด็กน้อยเบิ่งฟังจังนึงอันนี้เป็นตาอีโตนได้แม่
จ้า
อาบน้ำเราบ่มีฮอดแป้งทา
จ้า
เด็กน้อยมันบ่แม่นเด้มันบ่คู่กันมันหลายเนาะแม่เนาะ
จ้ามันหลาย
มันหลายบัดนี้ก็ เด็กน้อยกำลังเป็นสาวกำลังเป็นสาวนี่เนาะผ้าอนามัยก็บ่พอใส่ได้แม่เด้
จ้า
คิดเบิ่งพี่น้องเฮาอันหัวอกผู้หญิงนี่เนาะ
จ้า
คันผ้าอนามัยบ่พอใส่นี่มันเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะค่ะโอ้ยนี่ล่ะแอดเลยเอาบุญใหญ่มาฝากมาต้อนเนาะค่ะผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพอ่า หลักเจ้าภาพร่วมก็ได้เนาะค่ะอ่าผ้าอนามัยนี่ก็ห่อนึงก็สิประมาณสิบบาทยี่สิบบาทเนาะค่ะพี่น้องประมาณยี่สิบบาทซะเนาะ ค่ะร่วมสิบร่วมเศร้าซื้อผ้าอนามัยไปอ่าไปเบิ่นถวายเด้อค่ะพี่น้องกราบขอโทษขออภัย
บริจาค
ไปบริจาคเนาะค่ะที่บ้านเด็กกำพร้าเนาะค่ะบ้านข้าวสารอุดรเฮาเนาะค่ะก็สิมีวัยรุ่นแน่ก็สิขาดทางด้านผ้าอนามัยเด็กแรกเกิดขาดแป้งทาโตแม่
จ้า จ้า
อืมผู้ใดอยากร่วมบุญก็ร่วมมาได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะสำหรับบุญพลิกชีวิตบุญใหญ่เฮานี่ก็ให้บำเพ็ญอาหารจระเข้นี่ก็สิเป็นวันที่หนึ่งเนาะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องที่ทยอยทำมากก็ขออนุโมทนานำเนาะแม่เนาะ
จ้าสาธุบุญ
ค่ะเฮามาไปเอาบุญพลิกชีวิตนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะสองรายการเนาะค่ะพี่น้องเนาะที่มีอยู่นี่ก็คือวันที่หนึ่งบำเพ็ญอาหารจระเข้วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะค่ะสิงหาคมเนาะค่ะ ร่วมจตุปัจจัยเนาะค่ะซื้อแป้งทาตัวเด็กน้อยแล้วก็ อ่าผ้าอนามัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเนื่องจากเด็กน้อยวัยรุ่นก็หลายพอสมควรเนาะค่ะเด็กสาวเนาะ
จ้า
อ่าถามพี่เลี้ยงหรือว่าถามเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ว่าทางด้านผ้าอนามัยได้ก็ดีได้แอดอีตนเด็กน้อยนั่นคือก็บ่พอใส่กันเนาะแม่เนาะ
จ้า
เนื่องจากงบประมาณทางหลวงบางเทื่อมามันก็ขาดแคลนเนาะแม่เนาะ
จ้างบประมาณทางหลวงเพิ่นก็บ่ บ่บ่บ่ทั่วบ่ถึง
เออมันก็มีจำกัดเนาะ
จ้า
นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเอาบุญใหญ่มาฝากมาต้อนเนาะค่ะขอบคุณเด้อค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องที่ถามมาเนาะค่ะ ถ้าบุญทางด้านซอยเหลือเด็กกำพร้านี่ก็สิเป็นมื้อวันที่ยี่สิบเอ็ด แต่สำหรับอ่าเพิ่นว่าแอดตอนนี้กำลังสร้างอะไรก็ ขอบคุณที่ถามมา ตอนนี้แอดอ่ากำลังสิไปเทพื้นอยู่ถ้ำหมาจอกเนาะเพราะว่าบ่มีบ่อนนั่งสวดมนต์พี่น้องค่ะหน้าพระประธานหรือว่าหน้าปู่เทพใหญ่ประธานพรเนาะ อ่าสิใส่ปูนประมาณห้าหกคิวประมาณหกคิวเนาะค่ะพี่น้องเนาะเขาก็จะได้จ้างสร้างไปนำเนาะ ก็ยังขาดจตุปัจจัยอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดสิรับเป็นจักคิวหรือว่าเครื่องคิวเนาะค่ะหรือว่าสิบคนต่อคิว ก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะได้ให้พระคุณเจ้าเพิ่นได้นั่งสวดมนต์ไหว้พระอ่าต่อหน้าพระประธานใหญ่เนาะแม่เนาะ
จ้า
นี่แล้วก็เฮาก็เลยเว้าเอาบุญฝากตอนเนาะแม่
จ้า
บัดนี้ทางด้านโชคลาภเฮาเป็นจังไดแม่มีสวดมนต์ไหว้พระมี ผู้มาเว้ามาคุยนำบ่
บ่มีผู้มาบอกมาคุยนำเพราะว่า แม่ คืนนี้ อันไหนก็เพิ่นว่าเพ่งเพ่งตาทิพย์
อืมเพ่งเพ่งตาทิพย์
เพ่งเพ่ง เพ่งตาทิพย์ สว่างอยู่เบิดคืนแต่ว่าบ่เห็น
บ่เห็นตัวเลข
บ่เห็นเลยบ่เห็นเลย
อืม อืม
แต่ว่านอนนอนอยู่นี่สว่างอยู่เบิดคืนคือบ่คือบ่มีหยังขอบหยังคุ้มนี่
โอ้ อืมเพ่งเพ่งตาทิพย์เบิ่งแล้วเนาะ
แม่นอน จ้ะเพ่งตาทิพย์
อืม
คือว่านะเฮาเฮาก็เรียนมาเฮาก็บ่ทันได้
อืม
บอกง่ายๆว่า บ่ทันได้ฮู้คัก
ค่ะ
ว่าอัน เพิ่นเข้ามาช่วงใดนะ
อืม
มันมีช่วงหนึ่งอยู่ แวบเข้ามา
อืม
ณช่วงนั่งสมาธิ
ค่ะ
แวบเข้ามา คือแสงไฟคนวาบเข้ามาในกุฏินี่นะลูก
ค่ะ
แม่ว่ามันโดนัทมันบ่แม่น แม่ก็เลยออกจากสมาธิเหมือนตาเบิ่งคันแม่นโดนัทต้องย่างมานี่
ค่ะ
เพราะว่ามันสิออกไปมันเคยออกไปนี่
ค่ะ
มันบ่เคยวาดไฟเข้ากุฏ
อืม
คันกายไปบ่เคยวาดไฟเข้ากุฏจักเทื่อหรอกหมอนี่
ค่ะ
แม่นแม่นกายไปก็บ่วาดไฟเข้ากุฏ
ค่ะ
มันแสงวาบเข้าไปคือ คนวาดไฟเขานี่
อืม
แสงมันบ่ มันมันบ่แม่นแสงโคมลูก
ค่ะ
มันเป็นแสง แสง
แสงคือลูกแก้วบ่
แสงคือแสงลูกแก้วมันเป็นแสงธรรมรังสี
อืมแสงคือแสงคุณธรรมคือปู่ใหญ่เพิ่นเซินเนาะ
แสงแสงคุณธรรม
ค่ะ
เพราะว่าแม่ก็สวดอัน ซับ แม่ก็ซับอันอันนี้ให้เขาอยู่
ค่ะ
ซับพันรังสียาให้เขา
อืม
ก็สิค่อยไปเรื่อยๆนะลูก
ค่ะ
ช่วงเขาพรรษานี่
ค่ะช่วงเข้าพรรษาเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะแต่ที่แน่ๆก็คือน้ำตาเทียนก็คือสองสอง
สองสองสองกับสองเจ็ดลูก
เอ่อสองสองสองเจ็ดเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเพื่อเป็นจังบุญเนาะค่ะพี่น้องเด้อบ่ให้งมงายแต่อย่างใดนะก็บ่ต้องดราม่าเนาะค่ะเพราะสำหรับอ่า
จ้ะ จ้ะ
ผู้ที่คอมเมนต์ดีหรือบ่ดีก็ ถ้าสำหรับคอมเมนต์
จ้ะ
ค่ะสำหรับคอมเมนต์บ่ดีก็เก็บไว้เฮือนไว้ซ่านเด้อพี่น้องบ่ต้องเอามาแบ่งมาปันคนอื่นเนาะแม่เนาะ แต่สำหรับอ่าคอมเมนต์ดีๆก็แบ่งปันได้เนาะเพราะว่าทางช่องเฮามักแต่คุณงามความดีค่ะพี่น้องค่ะอ่าสำหรับคอมเมนต์ดราม่าก็ดีอิหยังก็ดีเนาะเก็บไว้เฮือนไว้ซ่านฝากลูกฝากเมียเด้อบ่ต้องอ่าคอมเมนต์มาก็ได้เนาะหรือว่าผู้หญิงก็ฝากลูกฝากผัวอยู่เฮือนนั่นละบ่ต้องเอามาเผยแพร่
จ้า จ้า จ้าเอาไว้กับชีวิตเจ้าของหั่นนะบ่ต้องมาแคร์คนอื่นเขาบ่รับหรอก
ค่ะ ค่ะเพราะว่าเขารับแต่คอมคอมเมนต์ดีๆเนาะแม่เนาะ
จ้า <laughs> คนอื่นเขารับแต่ความดีคอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์บ่ดีเขาเจ้าบ่รับหรอก
ค่ะแม่นมันเอาออกมาทางช่องก็ทางช่องก็บ่รับคือเก่าเนาะ
จ้า
น้องเนาะก็สิย้อนกลับไปหาครอบครัวคือเก่าเนาะ
จ้า
แต่สำหรับอ่าคนเฮานี่เนาะอ่านิสัยใจคอนี่เบิ่งจากคอมเมนต์เนาะแม่เนาะ
จ้า
คนดีย่อมไม่พาดพิงบุคคลอื่นเนาะค่ะแล้วก็บ่ว่าร้ายคนอื่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเบิ่งแล้วก็เซยไปเนาะค่ะบ่มักบ่ชอบก็ข้ามไปเลยเนาะบ่ต้องมาด่ามาบ่ต้องมาหยังทั้งสิ้นเนาะค่ะอ่าคือจังแอดไปทายกายสังขารเนาะค่ะปู่ใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
แม่ จ้า จ้า
อาจารย์ใหญ่เนาะค่ะที่เพิ่นเอามาจากโรงพยาบาลขอนแก่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิตั้งกระจกไว้เลยได้แม่
จ้ะ
อันนี้ก็เป็นความรู้ดีเด้
จ้ะ
ก่อนสิว่าคนอื่นให้ส่องกระจกเบิ่งเจ้าของก่อนว่าพอเป็นตาเว้าให้คนอื่นไป <laughs> เนาะแม่เนาะโอ้เพิ่นดีได้แม่อาจารย์ใหญ่ครูใหญ่นี่เลี้ยงกันใส่ลายอยู่ลูกไปทานแต่ว่าตอนนี้ติดเหลืองอยู่ลูกสิได้ลบอยู่
จ้ะ
เพราะอันของแท้จังก็อยู่อัน วัดป่านครชัยบวรแบบ ถูกต้องตามกฎหมายบ่ว่าสิเป็นลูกกอกก็ดีอิหยังก็ดีได้แม่ก็คือถูกต้องตามต้นไม้เพื่อเอาให้คนมาศึกษาหาความรู้ เพื่อให้คนมาเบิ่งว่าเฮาละ จากโลกนี้ไปแล้วหรือว่าเบิดอายุขัยไปแล้วเป็นจังไดแน่
เป็นจั่งใดเป็นจั่งซี้
ค่ะเพิ่นเอามาให้เป็นความรู้
เพิ่นเอาไว้เอาเว้าง่ายๆว่าเพิ่นเอามาให้ศึกษา
แม่นถูกต้องค่ะอันนี้บ่มีปิดบ่มีบังผู้ใดอยากไปเที่ยวไปหยังไปกราบไปศึกษานี่หัวแต่ว่าเข้าไปในนั้นมันคือจังหายใจบ่อิ่มนี่ได้แม่มันหลายแฮงนะหลายแบบลูกกอก
จ้ะ จ้ะ
ออกมาใหม่ๆเพิ่นดองเพิ่นหยังไว้น่ะเต็มนึงแม่ศึกษาหาความรู้ได้เบิดเลย
จ้ะ
จังว่าโอ้อันนี้ก็เป็นบุญเฮาที่ได้ไปเห็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็ที่แน่ๆพระครูหรือว่าปู่เพิ่นใจดีแฮงค่ะพี่น้องค่ะคือมีความเมตตาเนาะ
จ้ะ
สำนี้ล่ะค่ะพี่น้องสาเบิ่งง่ายๆเนาะค่ะผู้ใดคอมเมนต์มาว่าคนนั้นคนนี้แสดงว่า อ่าไปส่องกระจกอยู่เฮือนซะก่อนพี่น้องค่ะก่อนสิมาว่าให้บุคคลอื่นเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าแสดงว่าคนคนนั้นยังบ่ ยังลืมแย่งกระจก เว้าง่ายๆเนาะ
แยงแยงอยู่ลูกบ่ได้เบิ่งหน้าเจ้าของ
บ่ <laughs> เอาล่ะพี่น้องค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะอันนี้เว้านัวหัวม่วนกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
แยงอยู่แยงเบิ่งหน้าผู้อื่น
ค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะ ที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วก็คันว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็อาจสิถือใจแน่บ่ถือใจแน่เนาะค่ะผู้บ่ถือใจก็ข้ามไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับผู้ถือใจก็ขอขอบบุญขอบคุณขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านค่ะ
ก็มีบ้างแหละลูกเอ้ยแสนละคนสร้างมันเถอะ
ค่ะสาธุเนาะแม่เนาะขอบคุณค่ะ
สาธุ ลูก
สาธุ